หลาย ๆ ที่นิยมรุ่นนี้ก็คือ MDCC หกห้าสามศูนย์ สิ่งที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เห็นจากภาพนะครับ มีแสงสะท้อนด้านหลัง ด้านล่างมีแสงสะท้อนด้านล่าง หมอวินิจฉัยโรคในขณะที่อยู่ห้องมืด จะทำให้สายตาไม่ไปจับจ้องอยู่หน้าจออย่างเดียว ช่วยให้การมองหรือวินิจฉัยโรคที่ว่าทำงาน แปด ชั่วโมงไม่เมื่อยสายตานะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ใหม่ของ MDCC หกห้าสามศูนย์ อ้าวได้เห็นกันไปแล้วว่าฟีเจอร์ MDCC หกห้าสามศูนย์ เป็นยังไงบ้าง นี่ฟีเจอร์แรกนะ ยังมีอีกหลายฟีเจอร์ที่คนต้องใช้ ปัจจุบันนี่จอ หก ล้านพิกเซลของ barco เวลาเราเรียกเรียก หก ล้าน จริงๆ ก็คือมันข้างละ สาม ล้าน เป็นจอ fusion fusion คือมันต่อกัน ซ้ายกับขวาต่อกัน ชิ้นเดียวกัน เพราะนั้นมันมีซอสเข้า สอง ที่หลังจอ ปัจจุบันที่ใช้เราใช้เป็นฟิวชั่นมันมันต่อกันเพราะนั้นเวลาเลื่อนเมาส์จะรู้สึกว่าซ้ายกับขวามัน smooth มากอ่าเหมือนเรามีจอ สอง จอติดกันเลย ข้างหนึ่งก็ สาม ล้าน ถ้าอยากดู หก ล้านก็คือเป็นภาพใหญ่คือภาพ หก ล้านพิกเซล Backlight เป็น แอล อี ดี เมื่อแตกต่างกับเวอร์ชันก่อนๆที่หนามาก ตอนนี้เปิดไว้ทั้งวันยังไม่ร้อนเลยเพราะว่า backlight เป็น แอล อี ดี backlight นะครับ ข้างหน้าเป็น Protective Glass อ่ะสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ จอข้างในนี่เป็น ไอ พี เอส เพราะฉะนั้นเราสามารถมุมได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา สีแล้วก็คุณภาพของภาพจะเหมือนเดิม ข้อแตกต่างหลักๆ ก็คือเรื่องการทำ calibrate เรา calibrate ได้ที่มาตรฐาน DICOM Curve มันมีแสงที่ออกมาจากภาพผ่านในแสงเนี่ยแสงเนี่ย backlight ที่อยู่ข้างหลังกระทบ Image ที่เป็น แอล ซี ดี ที่ภาพอยู่เป็น แอล ซี ดี แล้วทะลุออกมาเนี่ยแสงที่ได้มาเนี่ยเวลาวัดค่าเนี่ยสูงสุดได้ หนึ่งพันห้าสิบ candela per square meter เลยคือสว่างมาก แต่เมื่อ calibrate แล้วเอา อาร์ จี บี กับผ้าภาพขาวดำมา calibrate เพื่อให้ดูภาพเอ็กซเรย์แล้วอยู่ที่ หกร้อย candela per square meter ซึ่งก็ยังสว่างอยู่ดี จอแสดงผลทางการแพทย์ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อในตลาดทำไม่ได้ มี barco ตัวเดียวที่ทำได้เนื่องจากมันมีซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการภาพ เช่น ซูมภาพทำ brightness เฉพาะจุดหาเมาส์อย่างที่จอหลายๆ จอเนี่ยบางทีเมาส์เป็นตัวนิดเดียวหาไม่เจอ มีฟีเจอร์ในการหาเมาส์หรือแม้กระทั่งเวลาเลื่อนเมาส์ไปตำแหน่งหนึ่งถ้าเกิดจอสเกลไม่เท่ากันเมาส์ก็จะติดอยู่หัวมุม การดูเฉพาะส่วนของภาพเอ็กซเรย์นั้นก็เรียกว่าโปรแกรม Productivity Tool นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาเปิดตัวเจ้า Productivity Tool มีฟีเจอร์เยอะแยะมากในการใช้ไปดูตัวแรกเลยแล้วกันอ่ะอย่างเช่นที่คนใช้หมดแรกๆก็คือเรื่อง dim ผมสามารถใช้ dim view แล้วก็คลิกมอนิเตอร์ที่จะ dim ให้ลดแสงไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเมาส์ไม่ได้อยู่บนตัวนั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมเลื่อนเมาส์เมาส์อยู่จอไหนจอนั้นจะสว่างอย่างเงี้ยช่วยอาการแสบตาในเวลาวินิจฉัยนานๆนะครับตัว Conference Clone View ปกติจอเนี่ยมันสเกล หก ล้านพิกเซล ถ้าจะเอาออกโปรเจคเตอร์มันทำไม่ได้ โปรเจคเตอร์ทั่วไปก็ Full เอช ดี ไอ้นี่มากกว่า Full เอช ดี มัน หก ล้านพิกเซล เกือบ แปด เค เพราะนั้นความละเอียดสูงขนาดเนี้ยมันออกโปรเจคเตอร์ไม่ได้ เพราะนั้นจะมีฟีเจอร์ Clone View ก็คือสามารถไปโคลนทั้งหน้าจอเนี่ยไปต่อกับโปรเจคเตอร์มันสามารถเอาภาพที่ความละเอียดสูงๆไปออกโปรเจคเตอร์ที่เป็น Full เอช ดี ได้ โคลนไปจากโคลนจอไหนออกไป ฟีเจอร์ตัว ที่จะใช้เช่นอย่างที่บอกว่าเมาส์อยู่ไหนเพราะเมาส์มันมีอยู่หลายที่ในกรณีที่เราอยู่ห้องมืดแล้วเราดูภาพเอ็กซเรย์ซึ่งภาพเอ็กซเรย์ก็จะเป็นภาพขาวดำเมาส์ก็จะเป็นสีขาวดำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะหาเมาส์แทบไม่เจอเลย Control Shift F เราก็สามารถหาเมาส์เจอแม้กระทั่ง dim เองก็สามารถปรับความสว่างได้เช่นกันให้สว่างแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเห็นภาพชัดปรับแสง luminance ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานอ่าผู้ใช้งานเราสามารถปรับได้ มีฟีเจอร์ในการ cap screen เมื่อเรากด Control Shift P แล้วก็บอก Directory Save File เพราะนั้นบางทีเราจะต้องการเซฟภาพ X-ray ไว้ Control Shift P ในการ Capture หน้าจอได้ทันทีนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูตัว MDCC หกห้าสามศูนย์ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกันก็คือตัว Adapter Card ซึ่งต้องมีมาทุกๆรุ่น กับจอ barco หก ล้านพิกเซล เวอร์ชันที่ ห้า สามสิบ นิ้ว อีกทั้ง driver ซึ่ง driver เป็น driver ที่ควบคุมการทำงานของการ์ดจอ คราวนี้เราจะทำการติดตั้งเข้าไป กับบน พี ซี ซึ่งมีขนาดกำลังวัตต์ค่อนข้างสูง ถ้าเห็นจากขวามือก็คือเรามี power ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เนื่องจากต้องใช้ความละเอียดสูงจอ หก ล้าน เวลามอง ฟิวชั่นก็มองมองภาพใหญ่คือ หก ล้าน แต่จริงๆซ้ายกับขวาก็คือ สาม ล้านเหมือนกันนะครับ ก็ทำการติดตั้งสายสัญญาณ DisplayPort เนื่องจากเป็นจอฟิวชั่นนั่นหมายความว่ามี สอง Input ก็ต้องมีสัญญาณ DisplayPort สอง ข้าง แล้วก็ตามด้วย ยู เอส บี port เพื่อทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะ Power จะเป็น Power ต่อตรงไม่มี Adapter หลังจากนั้นก็มาติดตั้ง Driver ซึ่ง Driver ตัวเดียวกันมาจาก ซี ดี คล้ายๆกัน Driver จะ detect จออัตโนมัติว่าเป็นจอรุ่นไหน หลังจากนั้นเมื่อ พี ซี ทำงานเต็มที่แล้วเราจะเห็นภาพเต็ม หก ล้านพิกเซล จากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นเวลาเห็นภาพเขาไปดูระบบ PACS ก็จะเห็นภาพเอ็กซเรย์ทั้งด้านซ้ายด้านขวา